รักแบบเข้าใจไม่ต้องทำร้ายกัน ความรักในนิยามของพวกคุณ คุณคิดว่าความรักคืออะไรสำหรับฉัน ความรักคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน คนเรามีทั้งข้อดีและข้อเสีย เวลาที่คุณจะรักใครสักคนเข้ามาในชีวิต คุณจะเลือกคนที่คุณคิดว่าดีที่สุดในนิยามของแต่ละคน อย่างเช่น บางคนรักคนสวย บางคนรักคนรวย บางคนรักคนหล่อ บางคนก็เลือกที่หน้าตาและฐานะ แต่บางคนก็เลือกที่จะรักแบบเข้าใจกัน และสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เริ่มจากศูนย์ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความเชื่อใจและความเชื่อมั่นในความรัก ความรักมันจะทำให้มีพลังงานบวก คนเรารักกันไม่จำเป็นจะต้องดีที่สุด เพราะคำว่าดีที่สุดกับความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่ในโลกนี้ ความเป็นจริงต่างหากที่คุณจะต้องอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปเพ้อฝัน เพราะมันไม่ใช่เทพนิยาย และนิยามความรักของคุณ คงจะไม่มีเจ้าหญิงเจ้าชาย แต่ความรักมันคือการยอมรับที่จะเรียนรู้ข้อเสียของกันและกัน ความเข้าใจและการให้อภัยกันในตอนที่เขาหรือเราทำผิดพลาด คนเราทุกคนไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดในชีวิต เราจงอย่าเอาความผิดพลาดของพวกเขาเหล่านั้น หรือข้อเสียของตัวเอง จงเอาไว้เตือนสติ ขณะที่คิดและทำอะไรก่อนพูดเสมอ เราหวังว่าบทความนี้จะสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตคู่อย่างเข้าอกเข้าใจกัน ให้อภัยกันบ้าง บางเวลาที่เขาทำผิด ความรักเพียงต้องการเวลาและให้เกียรติซึ่งกันและกัน